สวัสดีครับที่นี่ม.อุบลพาทุกท่านมาที่บริเวณด้านหน้าอาคารเฉลิมพระเกียรติ7รอบพระชนมพรรษานะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพูดคุยกับอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับของบัณฑิตระดับ ปริญญาเอกนะครับ ซึ่งเป็นลูกหม้อม.อุบลนะครับเรียนตรีโทเอกที่นี่เลยนะครับ นี่คือบัณฑิตออฟนะครับหรือว่า ดร.ณัฐสุพล ชุติธนภานนท์นะครับอยู่กับผมตรงนี้สวัสดีครับออฟครับดร.ออฟ
สวัสดีครับ
ในเบื้องต้นต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับ ดร.ออฟใช้คำนี้ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วครับ
โอ้โหเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ครับ
รู้สึกภูมิใจมากๆเลยครับกว่าจะมีวันนี้ได้ครับ
ครับ แล้วก็ในส่วนของออฟนี้เห็นบอกว่า เรียนที่นี่ทั้งตรีโทและเอกเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมเรียนที่ม.อุบลตั้งแต่ป.ตรีป.โทและป.เอกเลยครับ
ครับ
ซึ่งก็เรียนในสาขาฟิสิกส์นะครับ
สาขาฟิสิกส์
ใช่ครับ
นะครับ ยังไงครับออฟเพิ่มเติมข้อมูลตรงนี้หน่อยนะครับออฟเป็นคนพื้นเพที่ไหนนะครับ
จริงๆแล้วผมเป็นคนจังหวัดอ่างทองครับเป็นอยู่ภาคกลางครับ
อ๋อ
แล้วได้มาเรียนที่จังหวัดอุบลราชธานีในโควต้าของภาคกลางครับ
โอ้ก็ไกลพอสมควร
ใช่ครับ
นะครับ จุดเริ่มต้นยังไงออฟทำไมสนใจมาเรียนที่นี่ครับ
จริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ชอบบรรยากาศกรุงเทพเท่าไหร่ครับเพราะว่ามีมลพิษเยอะต่างๆแต่ก็ ช่วงนั้นม.อุบลได้รับโควต้าพอดีครับก็เลยลองสมัครดูแล้วก็ได้ครับก็เลยเลือกมาที่นี่แทนครับ
มาเห็นบรรยากาศช่วงนั้นน่าจะย้อนกลับไปประมาณ9ปีหรือ10ปีได้ใช่ไหมป.ตรี
ใช่ครับประมาณนั้นครับประมาณ9-10 ปีครับ
เป็นยังไงม.อุบลตอนนี้กับ9ปีที่แล้ว
ต้องบอกว่ามีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับจนในปัจจุบันนี้รู้สึกว่ายิ่งน่าอยู่มากกว่าเดิมอีกครับ
รู้สึกผูกพันไหม
ใช่ครับผูกพันมากๆเลยครับเพราะว่าอยู่มาเกือบ10 ปีครับผูกพันมากๆครับบ้านแห่งนี้
ทำไมออฟถึง สนใจเรียนต่อเนื่องเลยทั้งตรีโทแล้วก็เอกด้วย
อ๋อพอดีผมได้ทุนในระดับการศึกษาระดับปริญญาเอกครับซึ่งเป็นทุนของคปกนะครับหรือปริญญาเอกโครงการปริญญาเอกกาญจนาภิเษกนะครับ
ยังไงทุนนี้ดูแลยังไงบ้างออฟ
ทุนนี้ก็จะมีทั้งค่าทำวิจัยค่าเล่าเรียนแล้วก็มีเงินเดือนให้ด้วยนะครับ
เฮ้ย เงินเดือนให้ด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห แล้ว ยังไงออฟ ในส่วนของ การศึกษาใช่ไหมตรีโทเอกนี้แตกต่างกันไหมในแต่ละระดับ
ใช่ ในแต่ละระดับนี้ก็จะมีความเข้มข้นที่แตกต่างกันออกไปนะครับในระดับปริญญาโทเนี่ยเราก็จะเน้นวิจัยครับพอเลื่อนมาเป็นป.เอกปุ๊บเราก็จะมีทั้งวิจัยแล้วก็การเรียนที่เข้มข้นมากกว่าเดิมครับแต่ก็ผ่านมาได้ครับ
ถ้าพูดถึงงานวิจัยช่วงออฟป.เอกนี้ ทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร
ส่วนงานวิจัยของป.เอกนี้ผมทำเกี่ยวกับด้านรังสีนะครับซึ่งก็จะเกี่ยวกับพวก นำวัสดุเหลือใช้มา ทำวิจัยเกี่ยวกับด้านนิวเคลียร์นะครับซึ่งก็จะประยุกต์ในด้านการแพทย์ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
ครับ แล้วก็เรียกได้ว่าหลักสูตรฟิสิกส์เรานี้เข้มข้นไหม
เข้มข้นครับอาจารย์ทุกท่านเก่งแน่นอนครับ
ครับเพื่อนร่วมรุ่นของเรามีเยอะไหมครับ
เพื่อนร่วมรุ่นของผมตอนนี้ก็ บางคนได้ไปศึกษาต่อที่สถาบันอื่นนะครับแต่ก็ยังมีบางคนที่ยังศึกษาต่อเช่นเดียวกันครับที่ม.อุบลเช่นเดียวกันครับ
มีที่ทุนตรีโทเอกที่เหมือนเรามีกี่คนอ่ะ
ของผมนี่ก็จะมีอยู่ประมาณ 3-4 คนครับตอนนี้
โอ้ครับก็สำเร็จการศึกษารับพร้อมกันเลย
ครับผม
ครับอ่ะนี่ก็คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับของบัณฑิตม.อุบลตรีโทเอกนะครับหรือว่าดร.ออฟนั่นเองนะครับแล้วในส่วนของความภาคภูมิใจในครั้งนี้ มีใครมาร่วมยินดีบ้างทาง
ก็ต้องบอกเลยว่าคุณพ่อคุณแม่มาเดินทางมาไกลมากครับ <laughs> ครับแล้วก็ยังไงก็ต้องขอบคุณม.อุบลแห่งนี้ด้วยที่ทำให้ผมได้ศึกษาต่อที่นี่แล้วก็ทุนแล้วก็คณะด้วยครับ
อ่าฮะ ครับ ปัจจุบันนี้ ออฟรู้สึกว่าดูหน้าตาแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขมากเลยนะครับ
ครับ <laughs> ตอนนี้ความสุขมากๆเลยครับ
ความสุขมากน้อยแค่ไหนตอนนี้ ครับแล้วออฟวางแผนยังไงบ้างต่อไปอนาคตครับ
วางแผนในอนาคตนะครับจริงๆก็อยากเป็นอาจารย์ในที่สอนในระดับมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็อยากเป็นนักวิจัยด้วยครับ
อ่ะนั่นเป็นเรื่องของ อนาคตตอนนี้ทำอะไร
ตอนนี้ผมเป็นติวเตอร์อยู่ครับ
โอ้ติวเตอร์โอ้เยี่ยมเลยนะครับ
ใช่ครับ
นี่คือชุดของชุดครุยวิทยาฐานะนะครับเป็น เรียกได้ว่าเป็นดุษฎีบัณฑิต เป็นไงชุดคุยในแต่ละระดับที่ใส่สวมใส่มาทั้งป.ตรีโทเอกความรู้สึกนี้แตกต่างไหมอ๊อฟ
แตกต่างกันครับเพราะว่าสีมีความแตกต่างกันครับเพราะว่าในระดับของป.ตรีและป.โทจะออกสีน้ำเงินนะครับแต่พอมาเป็นป.เอกก็จะเป็นสีแดงนะครับซึ่งก็จะมีความเด่นมากๆเลยครับซึ่งก็มีความภูมิใจเหมือนกันครับ
โอ้ ครับที่สำคัญนะครับ เป็นบัณฑิต ขออนุญาตใช้เป็น ลูกหม้อมอวนก็แล้วกันนะครับเรียนตั้งแต่เริ่มต้นจนสูงสุดเลย
ครับผม ครับ
นะครับ แล้วก็ในส่วนของฝากถึงน้องๆหน่อยที่กำลังศึกษาหรือว่าสนใจอยากจะเข้าศึกษานะครับมุ่งมั่นจนถึงความสำเร็จเหมือนกับออฟครับเชิญครับ
ครับ ครับก็อยากจะบอกน้องๆนะครับว่าสิ่งที่เราเรียนเนี่ยมันอาจจะมีประโยชน์ในอนาคต นะครับซึ่งอยากให้น้องๆเนี่ยตั้งใจเรียนมากๆเลยครับแล้วก็ พี่จะขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับในการเรียนในครั้งนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากครับ
ครับเช่นเดียวกันขอบคุณออฟนะครับดร.ออฟนะครับที่มาพูดคุยในครั้งนี้นะครับสร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนนะครับขอให้ออฟประสบความสำเร็จในเรื่องของ การทำงานและชีวิตครอบครัวต่อไปนี่คือดร.ณสุพล ชุติธนภานนท์นะครับหรือว่าดร.ออฟนั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งมาร่วมพูดคุยและขอแสดงความยินดีกับ บัณฑิตใหม่นะครับไม่ใหม่ไม่ใหม่ <laughs> มันด็อกเตอร์ป้ายแดงก็แล้วกัน
ครับ
นะครับที่มาพูดคุยในครั้งนี้นะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับออฟยินดีด้วย
ครับขอบคุณครับ
ครับที่นี่หมดเวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ